เกาะกูดคาบาน่า เอ็มโปรพลัส เดอะแมนไทยแลนด์ วี เอส เกษตรศาสตร์ วี ซี ศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพ เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม แข่งขันกันที่ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์เดอะมอลล์บางกะปิกรุงเทพมหานคร โดยวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการแข่งขันในวันที่ สาม ซึ่งมีเกมการแข่งขัน สาม คู่ในเวลา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา ถัดมาในเกมคู่ที่ สอง เป็นการแข่งขันในประเภททีมชายเกาะกูดคาบาน่า เอ็มโปรพลัส เดอะแมนไทยแลนด์ทีมอันดับ ห้า ในชุดแดงพบกับเกษตรศาสตร์ วี ซี ทีมอันดับ หก ในชุดเขียว โดยทั้งสองทีมต่างก็ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง และมี สาม แต้มเท่ากัน ซึ่งผลปรากฏว่าเป็นทีมนักตบหนุ่มเกาะกูดคาบาน่าที่พลิกกลับมาเอาชนะไปได้หลังจากที่เสียเซตแรกไปก่อนด้วยสกอร์ สามถึงหนึ่ง เซต สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสองยี่สิบห้าถึงสิบห้า คว้าชัยชนะเป็นนัดที่สองได้สำเร็จทำให้มีเพิ่มเป็น หก แต้มขึ้นไปรั้งอันดับ สาม ของตาราง สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สี่ จะแข่งขันกันที่สนามกีฬานครปฐมจังหวัดนครปฐมเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้ ซึ่งจะมีการแข่งขัน สอง คู่ดังนี้ สิบห้านาฬิกา ทีมชาย เกษตรศาสตร์ วี ซี พบพยัคฆ์เซนเซ่ สิบแปดนาฬิกา ทีมหญิง ขอนแก่นสตาร์ วี ซี พบสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค โดยแฟนลูกยางสามารถรับชมเกมการแข่งขันกันได้แบบฟรีๆ ครบทุกคู่ตลอดทั้งฤดูกาลทางช่อง ทรู ดี วอลเลย์บอลผ่านแอปพลิเคชัน เว็บไซต์และกล่อง ทรู ดี ที วี ที่ ทรู ดี ที่นี่ที่เดียว